สวัสดีค่ะ วันนี้ดีมก็จะมาสอน กับตามที่ดีมสัญญาไว้ว่าจะมาสอนการดาวน์โหลด เอ่อ Minecraft นะคะ คือดีมเลือกเข้ามาในเว็บนี้นะ โอเค ถ้าใครยังไม่ทราบเดี๋ยวจะเอาให้ดู เอ่อเข้าตั้งแต่ตอนแรกนะ จะมาสอนเข้าตั้งแต่ตอนแรก คือตอนแรกดึงเข้า Google และพิมพ์ว่าโหลดเกม Minecraft หนึ่งจุดห้าจุดสอง แล้วก็คลิกอันนี้ โอเค ก็คลิกอันนี้นะคะ แล้วถ้าอยากเลื่อนดูข้างล่างก็จะเป็นการสอนการ พอโหลดเสร็จ ก็คลิกเข้าไปในที่ดาวน์โหลด คลิกเข้าไปแล้วเลื่อนลงมา คลิกคำว่า นี่ดาวน์โหลดอันนี้ โอเค พอคลิกอันนี้แล้วใช่ไหม คลิก ก็จะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้ อืม มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนลงมา คลิกคำว่า Minecraft ตรงนี้นะคะ โอเค เอ้ย ก็ไม่ใช่ Minecraft อะนะ อืม ก็คลิกตรงนี้แหละ คลิกตรงนี้นะคะ คลิกเลย คลิกอันนี้ คลิก ปุ๊บ มันก็จะ เรื่องเดี๋ยวให้ดู เอาใหม่ตั้งแต่แรกเลยแล้วกันนะ คลิกใช่ไหม ก็จะคลิกมาเป็นรูปหน้าตาประมาณนี้ อ่า แล้วก็จะเห็นกัน เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็รอตรงนี้โหลด อืม ก็จะคล้ายๆเหมือนซอฟต์แวร์ที่ดีมโหลดเลยนะ มันก็จะขึ้นมาหลากหลายหน้าตาตรงนี้นะ แล้วก็กดข้ามเลยเพราะมันไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้อง แล้วกดข้าม พอคลิกคำว่าข้ามเสร็จ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ในซอฟต์แวร์ดีมก็จะบอกแล้วนะ มันจะมีตัวภาษาอังกฤษขึ้น ถ้าใครยังไม่ได้เข้านะ ก็เข้าไปในนี้ แล้วก็ยืนยันภาษาอังกฤษที่มันขึ้นขึ้นมาให้ ก็กดยืนยันภาษาอังกฤษที่มันขึ้นมา พอยืนยันตัวภาษาอังกฤษเสร็จก็กด เสร็จปุ๊บใช่ไหม มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ yes ซึ่งมันเป็นแบบนี้ จะเป็น Minecraft หนึ่งจุดห้า ก็คลิกดาวน์โหลด อ่า ถ้าโน้ตบุ๊กก็จะขึ้นแบบนี้ คลิกตรงนี้นะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะขึ้นประมาณแบบนี้ แต่ดีไม่โหลด เพราะดีมโหลด เก็ตนะ อ่า ไว้ มันดาวน์โหลดเพิ่มมาเนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอดูก่อน โอเค มันไม่ได้เราโหลด พอคลิกดาวน์โหลดเสร็จใช่ไหม มันจะขึ้นเป็นรูปหน้าตาแบบนี้ เราก็ไปหา ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ตัวแบบใหม่ จะขึ้นอยู่ในไฟล์นี่แหละ ในคอม ให้เราค้นหา ถ้าเราเวลาเราโหลดอะไรมา มันก็จะขึ้นอยู่ตรงไหน ตรงดาวน์โหลด แล้วก็เข้าไปตรงที่ดาวน์โหลด แต่ของไฟล์ที่มันจะโหลดแล้วจะมาอยู่ในนี้ มันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้ Minecraft ก็คลิกนี่ คลิกเลย คลิกเข้าไป ก็จะมีให้ next แต่เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ที่เราอ่านไม่ออก แล้วก็ next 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 น่ะ มันจะขึ้นอยู่บนไม่ต้องคลิกอะไรเลย ก็ next next ไปเรื่อยๆเลย อ่า มันก็จะเลือกใดให้เราเอง next ก็ next แล้วก็กด มันก็จะดาวน์โหลดนะ พอดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงหน้าจอ โอเค แต่คราวนี้แหละ จริงก็จะมาสอนการเล่นด้วย <coughs> เอิมไม่ได้สอนการเล่นหรอก สอนการสร้างเฉยๆ สำหรับคนเล่นยังไม่เป็น ดีมก็ไม่ถึงกับเล่นไปหรอก ก็เพิ่งฝึกเล่นเป็นเหมือนกัน เห็นน้องเล่นก็อยากเล่นบ้างโอเคนะ อ่าไม่น่าจอแบบนี้ ดีๆสิ Oh no ไม่นะ โอเค ถ้าเข้ามาเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม บางคนยังจะอ่านไม่ออก ก็คลิกเลือกเปลี่ยนภาษา ก็จะเลื่อนลงมาเรื่อยๆ มันจะมีภาษาไทยก็คลิกไทย แล้วกดตกลง เล่นคนเดียว อืม แล้วสร้างโลกใหม่ใช่ปะล่ะ อาจจะสร้างอะไรอ่ะ อะไรก็ได้นะ อะไรหนึ่งสองสามก็ได้ เราจะโหมดเกมเป็น Hardcore หรือจะเป็นสร้างสรรค์ ถ้าสร้างสรรค์เดี๋ยวดีมาให้ดู เป็นทรัพยากรที่ไม่จำกัด ไม่จำกัดเลยคือ และทำลายบล็อกได้ภายในครั้งเดียวด้วยนะ อืม แต่ถ้าเป็นเอาชีวิตรอดคือต้องสร้างของเก็บเลเวลมีพลังชีวิต และมีการแถบความหิวข้าวอะไรนะ ต้องหาทรัพยากรนะ คือมีต้องแบบคอยสร้างนู่นสร้างนี่ แต่ถ้าเอาชีวิตรอดเนี่ย มันจะเจอพวกชาวบ้าน มีกลุ่มชาวบ้านง่ายๆเลย แต่เป็น hardcore จะแบบยากที่สุดแล้ว คือเช่นเดียวกับโหมดเอาชีวิตรอดนะ ก็จะคล้ายๆโหมดเอาชีวิตรอด แต่ระดับความยากคือยากที่สุด และมีแค่ชีวิตเดียวเท่านั้นด้วย อืม แต่วันนี้ดิมให้เอาสร้างสรรค์ดีกว่า เล่นง่ายนะ โอเค พอเสร็จก็กดสร้างโลกใหม่ ก็รอโหลดแป๊บนึง นะจ๊ะ สักครู่ค่ะ มันกำลังแบบสร้างอะไรพวกนี้ สร้างภูมิอากาศกำลังโหลดข้อมูลสร้างมี อ่า ก็จะได้ ตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย เป็นป่า เห็นปะ กดดูของคือ เราไม่ต้องเสกอะไรเลยชีวิตรอดอ่ะ คือมันมีทุกอย่างอ่ะ โอเคนะ อืม คือสอนการโหลดเข้ามาเล่นเฉยไอตัวพวกนี้ ไม่มีอะไรมากหรอก อ่า ตอนนี้มาอยู่ในป่า ไว้คราวหลังดิมจะมาสอนเล่นแล้วกัน วันนี้ไม่ว่าง นะคะ วันนี้ดิมก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ